เดือดนักข่าวถูกทำร้ายหน้าโรงพัก เจ้าของเว็บพนันสุดโหดไม่สลด พร้อมยิ้มเย้ยหลังก่อเหตุ เหตุการณ์ระทึกขวัญในครั้งนี้ เริ่มต้นจากการจับกลุ่มตัวนายจักริด หรือที่รู้จักกันในชื่อเอ็ม ที่ถูกกล่าวหาว่าเป็นเจ้าของเว็บพนันออนไลน์ ซึ่งถูกกล่าวหาในหลายข้อหา ตั้งแต่การทำร้ายลูกจ้างไปจนถึงการตรวจพบสารเสพติดในร่างกาย โดยเหตุการณ์ล่าสุดที่เกิดขึ้นได้เพิ่มน้ำหนักให้กับภาพลักษณ์ของเขา ที่ก่อให้เกิดความหวาดกลัวและความไม่ไว้วางใจในตัวบุคคลนี้ ในวันเกิดเหตุ ตำรวจได้นำตัวนายจักริดไปยังโรงพยาบาลเพื่อรับการตรวจสารเสพติด หลังจากมีข้อมูลเบื้องต้นเกี่ยวกับพฤติกรรมที่น่าสงสัย ผลการตรวจระบุชัดเจนว่าปัสสาวะของเขามีสารเสพติด ทำให้ตำรวจต้องดำเนินการสอบสวนเพิ่มเติม เกี่ยวกับการใช้สารเสพติดของนายจักริด รวมถึงตรวจสอบว่าเกี่ยวข้องกับพฤติกรรมรุนแรงที่เขาแสดงออกมาหรือไม่ เมื่อเดินทางกลับมาถึงสถานีตำรวจชัยพฤกษ์ นายจักริดอยู่ในความควบคุมของเจ้าหน้าที่ตำรวจหลายคน เพื่อป้องกันเหตุการณ์ไม่คาดฝัน แต่ทว่าในระหว่างการนำตัวเข้าห้องขัง นายจักริดได้พบกับผู้สื่อข่าวช่องอมรินทร์ทีวี ซึ่งมาเฝ้าสังเกตการณ์และรอสัมภาษณ์เกี่ยวกับคดีนี้ ผู้สื่อข่าวรายนี้คือนายนครินทร์โคตรศรี ซึ่งก่อนหน้านี้ได้สัมภาษณ์นายจักริด ในประเด็นที่เกี่ยวข้องกับความรู้สึกต่อครอบครัว โดยเฉพาะเรื่องแม่ของเขา คำถามที่ว่าเป็นห่วงแม่ไหม ซึ่งนายนครินทร์ถามในวันก่อนหน้านั้น ดูเหมือนจะเป็นจุดเริ่มต้นของความไม่พอใจที่สะสมในตัวนายจักริด ผู้ต้องหาแสดงอาการไม่พอใจตั้งแต่ครั้งแรกที่ได้ยินคำถามนี้ แต่ยังไม่มีเหตุการณ์รุนแรงใดเกิดขึ้น กระทั่งวันถัดมา เมื่อผู้สื่อข่าวพยายามซักถามเพิ่มเติมเกี่ยวกับผลตรวจสารเสพติด นายจักริดก็ตอบสนองด้วยการใช้ความรุนแรง ขณะอยู่บริเวณขั้นบันไดทางขึ้นโรงพัก นายจักริดที่อยู่ในความควบคุมของเจ้าหน้าที่ตำรวจ ได้ใช้ศีรษะโขกเข้าที่บริเวณริมฝีปากของผู้สื่อข่าว การกระทำดังกล่าวเกิดขึ้นในเสี้ยววินาที ท่ามกลางสายตาของผู้สื่อข่าวคนอื่น และตำรวจที่ตกตะลึงกับสิ่งที่เกิดขึ้น หลังจากการกระทำดังกล่าว นายจักริดไม่ได้แสดงอาการสำนึกผิดแต่อย่างใด แต่กลับแสดงท่าทีที่เย็นชาและพูดออกมาว่า ที่ถามคำถามไม่ให้เกียรติผม พร้อมกับยิ้มมุมปากท่าทางสะใจ ซึ่งยิ่งสร้างความไม่พอใจและความตกตะลึงให้กับทุกคนที่อยู่ในเหตุการณ์ นายนครินทร์ผู้สื่อข่าวที่ได้รับบาดเจ็บบริเวณริมฝีปากบนแตก และมีอาการมึนงงจากแรงกระแทก ถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลปากเกร็ด 2 โดยแพทย์ทำการตรวจสอบอาการบาดเจ็บอย่างละเอียด และทำการเอ็กซเรย์เพื่อวินิจฉัยเพิ่มเติม หลังจากนั้นนายนครินทร์ได้เข้าแจ้งความกับพนักงานสอบสวน เพื่อดำเนินคดีกับนายจักริดในข้อหาทำร้ายร่างกาย เจ้าหน้าที่ตำรวจสถานีตำรวจภูธรชัยพฤกษ์ได้จัดทีมสอบสวนเพิ่มเติมเกี่ยวกับเหตุการณ์นี้ โดยรวบรวมพยานหลักฐานจากผู้ที่อยู่ในเหตุการณ์ รวมถึงถ่ายภาพจุดเกิดเหตุและสอบปากคำพยานเพื่อประกอบสำนวนคดี เบื้องต้นพบว่าการกระทำดังกล่าว ถือเป็นความผิดฐานทำร้ายร่างกาย ซึ่งมีโทษทั้งทางอาญา และอาจถูกเพิ่มโทษในกรณีที่ผู้ต้องหามีพฤติกรรมก้าวร้าวรุนแรงซ้ำซาก สำหรับนายจักริด ชื่อของเขาเคยปรากฏในข่าวคดีความรุนแรงหลายครั้ง โดยเฉพาะคดีทำร้ายลูกจ้างที่เกิดขึ้นเมื่อไม่นานมานี้ ผู้เสียหายในคดีนั้นเป็นชายวัย 24 ปี ซึ่งเป็นลูกจ้างในเว็บพนันของนายจักริด ถูกทำร้ายร่างกายด้วยการใช้เหล็กทุบศีรษะและกรอกน้ำร้อนใส่ จนได้รับบาดเจ็บสาหัส และต้องหนีตายออกมาขอความช่วยเหลือจากเพื่อนบ้าน คดีดังกล่าวอยู่ระหว่างการสอบสวนเพิ่มเติมเพื่อหาข้อเท็จจริง และพิจารณาโทษตามกฎหมาย เหตุการณ์ครั้งนี้ไม่เพียงแต่สะท้อนถึงพฤติกรรมรุนแรงของนายจักริดที่ดูเหมือนจะเป็นปัญหาทางบุคลิกภาพและพฤติกรรมซ้ำซาก แต่ยังเปิดเผยถึงความยากลำบากที่สื่อมวลชนต้องเผชิญขณะปฏิบัติหน้าที่ ในคดีที่เกี่ยวข้องกับบุคคลที่มีพฤติกรรมรุนแรงและเป็นที่จับตามองในสังคม ในส่วนของมาตรการความปลอดภัยสำหรับผู้สื่อข่าวและเจ้าหน้าที่ ตำรวจได้มีการหารือเพื่อเพิ่มการดูแลและป้องกันเหตุรุนแรงในสถานีตำรวจ รวมถึงการจัดการกับผู้ต้องหาที่มีแนวโน้มใช้ความรุนแรงในระหว่างถูกควบคุมตัว ทั้งนี้สังคมยังคงจับตามองคดีความที่เกี่ยวข้องกับนายจักริด ทั้งในเรื่องการทำร้ายลูกจ้างและการกระทำที่รุนแรงต่อผู้สื่อข่าว ซึ่งคาดว่าจะมีความคืบหน้าในกระบวนการทางกฎหมายในเร็วๆนี้